สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนทั้งคนใหม่คนเก่าเลยนะคะ ช่วงเวลาแห่งความสุขมาถึงแล้วมารับพลังงานออร่าพลังงานบวกๆในเช้าวันนี้ที่สดใสกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ที่กดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะ เช้านี้อาจจะแบบเออนิดนึงนะคะ มันยังเพลียๆอยู่นะคะ ทุกคนเรามาดูกันเลยนะคะ random ของเราก็คือ บิ๊กเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับมีอยู่กับเขาบ้างไหม ทุกคนอยากมี บิ๊กเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ เราก็เลยตั้งคำถามเช้านี้ว่า เอ้ย คุณจะมีโอกาสได้รับ บิ๊กเซอร์ไพรส์กับเขาบ้างไหม ชีวิตคนเราก็อยากมีสักครั้งหนึ่งอะค่ะ ที่ต้องการ บิ๊กเซอร์ไพรส์เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต เห็นแต่คนอื่นเขาได้ เขาได้ เขาได้ เราก็อยากได้อยากมีกับเขาบ้าง แล้วเราก็เลยให้ random นี้นะคะ ตั้งคำถามแบบนี้ บิ๊กเซอร์ไพรส์คุณจะมีกับเขาบ้างไหม และคุณจะได้รับบ้างไหมนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชม random นี้นะคะ ขออนุญาต โอเคค่ะ มากันเลยค่ะทุกคน บิ๊กเซอร์ไพรส์คุณจะมีกับเขาบ้างไหม และจะได้รับบ้างหรือเปล่าในเร็ววันนี้ เอาแค่ใกล้ๆนี้แหละค่ะ สามวัน ห้าวัน สี่วันอะไรก็ว่าไปแล้วแต่คุณจะเลือกนะคะ ว่าให้มันเกิดขึ้นวันไหนนะคะ เราไม่ เราไม่เจาะจงนะคะ บางคนอาจจะสองวัน อาจจะหนึ่งวัน คุณจะมีกับเขาบ้างไหมนะคะ โอเค ขออนุญาตดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ อุ้ย ออกมาก็เป็นให้รอเลยนะ ออกมาก็เป็นให้รอเลยนะ นะคะ ราชินีถือ ราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็สี่ดาบ ดาบกับดาบเลยค่ะนะคะ เป็นชาวธาตุลมหรือชาติอะไรก็ได้นะคะ ที่มีจริตตรงกับ random นี้ ราชินีนะคะ ถือดาบนะคะ ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แต่ก็ต้องรอคอยนะคะ รอคอยนะคะ รอนานไหม เราก็ไม่รู้ มาดูสถานะตอนนี้คุณเหนื่อยล้า คุณท้อถอยกับชีวิตไหม ทำไมมันต้องรอจังเลยอ่ะ รออยู่นั่นแหละ สองไม้เท้าจ้านะคะ สองไม้เท้าคือโอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสที่คุณจะได้รับการงานใหม่ๆที่คุณกำลังได้มานะคะ อาจจะเป็นงานออนไลน์หรือออฟไลน์พร้อมกันทำควบคู่กันไปก็ได้นะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะ หมายถึงความมั่นคงทางด้านการงานนั่นเองนะจ๊ะ การงานนั่นเองนะคะ อ่ะ งานใหม่ๆ ใครทำงานสองงานสามก็ว่ากันไปนะจ๊ะทุกคน บิ๊กเซอร์ไพรส์ช่วงนี้คุณจะได้ หนึ่ง หนึ่ง สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ค่ะ หรือว่าธุรกิจใหม่ๆนะคะ ที่บางคนเริ่มทำแล้วนะคะ กำลังทดลอง บางคนกำลังทดลองงานอยู่นะคะ ทดลองกิจการใหม่ๆอยู่ กำลังตั้ง ว้าว การตั้งหลักการมองหาโอกาสนะคะ งานใหม่มันก็เหนื่อยนะที่คุณลงมือทำ พอคุณลงมือทำแล้วมันก็เหนื่อย มันเหนื่อยก็ต้องสู้นะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ จะมีคนมามอบคนรักความรักโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ แต่ว่าอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ นะคะ อายุน้อยกว่าคุณ ถ้าคุณตอนนี้คุณอายุ ยี่สิบห้า ก็จะเป็นเพื่อนคุณนั่นแหละค่ะที่เข้ามานะคะ อุ๊ย ทุกคน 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 จะมีคนมามอบเงินให้คุณ เงิน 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 นี่แหละ ใครไม่ชอบแต่แม่หมอชอบนะคะ ใครไม่ชอบเหรียญแม่หมอนี่โคตรชอบเลยนะคะ ใครไม่ชอบคะ แม่หมอนี่บอกเลย ถ้าเห็นเหรียญขึ้นเมื่อไหร่ เป็นต้องกรี๊ดนะคะ นะคะ สิบเหรียญจ้า มีคนมามอบเงินมามอบรางวัลให้คุณ นี่คือ สิบเหรียญนะคะ เงินที่คุณได้มานะคะ มีคนมามอบโชคลาภให้คุณแน่นอนนะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่เลย สิบเหรียญไม่ใหญ่ได้ไงล่ะคะทุกคน นี่ ต่อไป การงาน นี่คือหกไม้เท้า ถึงคุณจะเหนื่อยนะคะ แต่ก็สำเร็จนะคะ การงานประสบความสำเร็จ แล้วเขาทุกคนจะยอมรับในงานของคุณ สิ่งที่คุณทำมา คุณทำมาเหนื่อยบางทีงานใหม่ๆ เป็นที่ยอมรับแบบ รวดเร็วแบบสายฟ้าฟาดเลยนะคะ จะเป็นที่ยอมรับ งานเก่าก็ดี งานใหม่ก็เป็นที่ยอมรับนะคะ เพราะคุณศึกษามาดีแล้วนะคะ นะคะ ใครเห็นใครก็ อุ้ยทำไมเก่งจังเลย อะไรแบบเนี้ย ขายของดีจังเลย จงออกไปห้าแปดถ้วยนะคะ จงเดินออกจากสิ่งที่ ตรงนี้คุณก็รักแหละ เราบอกเลย บางคนนะคะ จะเลือกงานหนึ่งหรืองานสองหรืองานสามดี แปดถ้วยหมายถึงว่าทิ้งสิ่งเก่าๆ เดินออกไปหา passion ใหม่ๆ แต่ว่าสิ่งเก่าเนี่ยถามว่าคุณรักไหม คุณก็รักแหละค่ะ แต่ว่ามันไม่ทำให้คุณมีความสุขได้ คุณก็ต้องเดินออกไปหาจุดที่มันทำให้คุณมีความสุขนะจ๊ะ หรือว่านะคะ คุณต้องอยู่กับตัวเอง ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ให้คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็นับ หนึ่งถึงสาม เขียนลิสต์มา ถ้าอยู่ตรงนี้เรามีความสุข แล้วมันจะเกิดความทุกข์ในด้านใด ถ้ามันเกิดความทุกข์ด้านปัจจัยด้านการเงิน แต่ที่อื่นดีกว่าก็ต้องไปหาที่อื่น แค่นั้นจบค่ะ นะคะ ถ้าใครมีกำลังตัดสินใจแบบ เอ้ย จะลาออกจากงาน แต่ก็ขอให้ได้งานใหม่ก่อนนะคะ ค่อยลาออกนะ นะคะ แปดเหรียญ งานคือเงิน เงินคืองาน คุณจะมี คุณจะได้ทำงานตามที่คุณหวัง คุณจะได้ทำงานตามที่คุณปรารถนา และงานนี้เป็นงานที่ทำเงินนะคะ ให้กับคุณมากมายนะคะ ถ้าคุณเดินออกมาแล้ว เฉพาะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะทุกคน เพราะว่าแต่ละคนโชคลาภมันมาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณเดินออกมา คุณจะเจองานที่มันเหมาะสม สิ่งที่คุณรักยิ่งคุณทำมันก็จะยิ่งทำเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะ The Star ก้าวใหม่ๆในชีวิตคุณสิ่งใหม่ๆ เริ่มแล้วนะคะ นี่คือ The Star ความชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเลือกด้วยตัวคุณเอง นี่คือบิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณคือ บางคนอาจจะได้งานใหม่ บางคนได้ธุรกิจใหม่ ซึ่งธุรกิจตัวนี้มันจะทำให้คุณไปได้ดีเลยนะคะ นะคะ ไปได้ดี ขอดูไพ่ด้านหลังค่ะ สิ่งเก่าๆนะคะ รักครั้งใหม่ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ จะเป็นเด็ก หรือว่ารุ่นราวคราวเดียวห่างกันไม่มากนะคะ โอกาสดีๆ หรือคุณจะได้กลับไปที่เดิมๆ ไป คุณอาจจะไปเจอแฟนเก่าอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่านะคะ ลูกหนี้จะเอาเงินมาใช้หนี้คุณนั่นเอง แล้วนี่ก็คือความสุข The Tower The Emperor แล้วก็ The Hangman นะคะ นะคะ ไพ่ด้านหลังนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อ บางคนลูกหนี้นะคะ จะเอาหนี้มาให้นะคะ ถึงที่เลยนะคะ ความมั่งมี คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมาก คุณเมื่อคุณได้มีเงินเก็บเงินออม คุณจะนำเงินเนี้ยแบ่งสรรปันส่วน อ้าว ส่วนนี้สมมุติได้มาสี่ล้าน ส่วนนี้ไปซื้อบ้าน ส่วนนี้ไปซื้อรถ ส่วนนี้เป็นเงินออม ส่วนนี้นะคะไปซื้อไปบริหารจัดการเรื่องธุรกิจก็ได้ นี่คือไพ่แห่งความรู้จักบริหารจัดการด้านการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะนะคะ คุณเก่งกว่าใคร เราบอกเลย ชมตัวเองทุกวันนะคะ ชมตัวเอง ทำไมเธอเก่งแบบเนี้ย ทำไมเธอน่ารักอย่างนี้ เธอเป็นคนฉลาดอย่างนี้ ต้องชมตัวเองแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วชีวิตสิ่งดีๆจะมา คุณรู้ไหมว่าคุณเก่งที่สุดในสามโลกเลย พูดแบบนี้นะคะ ไม่มีใครเทียบเท่าคุณเลย คุณจะนำเงิน เงินที่ได้มานะคะ คุณจะนำเงินที่ได้มาไปลงทุน เขาเรียกว่าเอาเงินต่อเงินนะคะ เอาเงินต่อเงิน ไม่ให้เงินนิ่งอยู่เฉยๆ นี่คือจะมีคนนำเงินมาให้คุณ นำโอกาสทางด้านการเงินมาให้คุณ บางคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย คุณไปทำตรงนี้สิ ได้เงินเยอะนะ อาจจะมีคนนำแบบนี้มาให้คุณก็ได้นะคะ The Tower สิ่งต่างๆมันจบลงแล้วบางคนนะคะ ลาออกจากงานกระทันหัน บางคนฟังคลิปนี้แล้ว สิ้นเดือนนี้ลาออกจากงาน ลาออกจากงานทั้งนี้คือจบจากงานเดิมๆไปเริ่มงานใหม่แบบกระทันหัน เขาตอบรับบอกว่ายินดีด้วยคุณได้เงินได้งานขนาดนี้แบบนี้ก็ได้นะคะ บิ๊กเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับนะคะ ในเร็ววันนี้บางคนยังเกิดความลังเลในตัวตนดีแล้วค่ะนะคะ คิดทบทวนบางคนถ้าอยากจะลาออกมันเหนื่อยเหลือเกิน งานมันหนักเหลือเกิน ก็คิดทบทวนให้ดี แต่บางคนไม่ได้คิดทบทวนนะคะ ตัดสินใจเลย เพราะงานงานใหม่ๆ คุณเจองานใหม่นะคะ ก็ต้องเรียนรู้นะ งานใหม่มันก็ต้องเรียนรู้นะคะ Hermit อยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจอะไร Hermit บอกว่าให้คุณบางคนนะคะ ตัดสินใจเธอ Tower เนี่ยคือจบแบบจบแบบกระทันหัน หรือว่าโดนโดนออกอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ เมื่อคุณโดนออกจากกระทันหัน ให้คุณอยู่กับตัวเองให้เป็น แต่ถ้าคุณลาออกเองนะคะ ให้คุณก่อนจะเขียนใบลาออกหรือ หรือว่าจะเปลี่ยนธุรกิจใหม่ ให้คุณอยู่กับตัวเองให้มากๆ ทบทวนว่าถ้าเราไปทำงานตรงนี้ เราจะมีความสุขไหม แต่ถ้าอยู่ที่เดิม เรามีความสุขมากกว่าอยู่ที่ใหม่หรือเปล่านะคะ เขียนหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ทบทวนตัวเองนะนะคะ เพราะว่าสิ่งเก่าๆเดิมๆจะกลับมา แต่เราไม่รู้ว่าอะไร อาจจะเป็นรักครั้งเก่าก็ได้นะคะ ที่เคยจบไป เดี๋ยวเราขอขยายภาพ The Tower หน่อยค่ะ ขอตีโจทย์ The Tower หน่อยนะคะ เงินนะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ ราชาถือไม้เท้า คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการ กิจการของคุณเองนั่นแหละค่ะ บางคนทำกิจการของตัวเอง แต่ว่าสินค้าตัวหนึ่งตัวใดอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่คุณได้เรียนรู้ คุณได้ทดลองแล้ว คุณก็มาเจอสินค้าใหม่ตัวนี้นะคะ สินค้าใหม่ตัวนี้ สินค้าใหม่ตัวนี้จะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณสามารถทำได้ค่ะ คุณเป็นถึงราชาถือไม้เท้า ผู้มีความสามารถ ผู้มีฝีมือ แล้วก็อะไรคะ The Magician นะคะ ความลังเล คุณมีความรู้ คุณสามารถเสกสรรทุกอย่างด้วยมือของคุณเอง สองมือคุณนี่แหละค่ะ แล้วคุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโต มันเด้งออกมาสองอันแบบนี้นะคะ The Hermit แน่นอนเมื่อคุณเอาความรู้ความสามารถของคุณนำมาใช้ นั่นแหละค่ะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ ทำงานน้อยแต่ได้เงินมากค่ะ นี่คือ บิ๊กเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับ บิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณคือบางคนได้ออกจากงานแบบกระทันหัน แต่ก็ได้มีงานรองรับนะคะ บิ๊กเซอร์ไพรส์ของบางคนนะคะ จะได้เงินแบบเข้ามาแบบก้อนใหญ่แบบ ไม่ฟลุกนะ อาจจะขายที่ได้ก็ได้ค่ะ อาจจะขายที่ได้ โดยใช้ความวาจาสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของคุณนี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าปากเป็นเอกค่ะ ใช้ปากในการหาเงินนะคะ บางทีลูกหนี้เอาเงินมาใช้ อยู่ดีๆเขาให้ดอกดอกคุณ ซึ่งคุณไม่ต้องการดอก เขาก็บอกว่าเขาให้ดอกคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณคือโชคลาภทางด้านการเงินและการงานและธุรกิจค่ะ Temperance จริงๆค่ะ ได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วชีวิตคุณ บางคนจะได้รถใหม่ บิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณก็คือคุณจะได้รถใหม่บ้านใหม่ ได้โอกาสใหม่ๆ จาก จาก เพราะว่าโอกาสใหม่ๆแบบนี้เกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่คือบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้ อุ๊ย อุ๊ย ขนลุกอะ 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 ทุกคน Judgment Judgment สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณร้องขอ นี่แหละคือบิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณเลย นี่คือบิ๊กเซอร์ไพรส์ คุณโหยหาใช่ไหม คุณโหยหา คุณอยากเป็นคนรวย คุณอยากเป็นเศรษฐี คุณก็ได้เป็นเศรษฐี คุณอยากเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็ได้เป็นเจ้าของกิจการ เปลี่ยนแปลงจาก ลูกน้อง นี่คือการเปลี่ยนแปลง The Tower ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงจากคุณเคยเป็นลูกน้องเขา คุณก็เรียนรู้ประสบการณ์ออกมานะคะ ทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ หรือบางคนก็คือเป็นลูกน้องเขาอยู่ แล้วก็มาทำกิจการแบบออนไลน์ของตัวเอง ก็เลยแบบมันพุ่งดีนะคะ ขายดีก็เลยออกมาแบบกระทันหันแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วไงต่อคะ กิจการใหม่ๆ คุณเริ่มตั้งตัวได้แล้วค่ะนะคะ งานของคุณดี นี่คือเริ่มตั้งตัวก่อร่างสร้างตัวได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น บิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณก็คือ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี บิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณคือมีทั้งแบบงานหนักมาก จนคุณต้อง เอาง่ายๆนะ ถ้าเป็นคนที่ทำงานนะคะ ทำงานบริษัท อย่าว่าเรานะคะ อันนี้เราพูดตามไพ่ บางคนลาออกจากงานกระทันหันเลย แต่ถ้าเป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็อาจจะธุรกิจอาจจะมีปัญหาหนักๆ แต่เมื่อคุณลองไปจับธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง ซึ่งมันกำลังก่อร่างสร้างตัว แต่ว่านะคะ พอคุณเห็นแล้วอะว่า เอ้ย ธุรกิจนี้มันไปได้ดี คุณมันบูมมาก คุณก็เลยจับมาถูกทาง คุณก็เลยนะคะ ได้เงินก้อนโตมาใน ในธุรกิจของคุณธุรกิจใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แล้วก็ The Judgment Judgment คือคุณที่ปรารถนา สมมุติว่าคุณปรารถนาให้ได้งานที่ได้ทรัพย์ก้อนโตๆ คุณก็จะได้ นี่คือ Big Surprise ของคุณ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดีนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี นี่คือบิ๊กเซอร์ไพรส์มหาเซอร์ไพรส์ของคุณเลย ได้ทั้งเงิน ความเป็นเศรษฐี ความมั่งคั่ง มีไหมคะ นี่คือ แปด เหรียญ เก้า เหรียญ สิบ เหรียญนะคะ บิ๊กเซอร์ไพรส์ทางด้านการเงิน การงานนะคะ ก็คืองานใหม่ๆกำลังก่อตัว นี่คืองานใหม่นะคะ งานใหม่นะคะ เป็นงานทางด้านออนออฟไลน์และออนไลน์ แล้วก็คนจะได้ให้การยอมรับการงานที่คุณทำนะคะ คุณจะมีธุรกิจหลายด้าน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน นี่คือ Temperance บางคนอาจจะได้บ้านได้รถนะคะ ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณปรารถนาคุณร้องขอมาหลายนักต่อนักแล้วนะคะ นี่คือบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะ เป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆเหมือนฝนตกที่ตกวันนี้นะคะ มันจะมาแบบถล่มทลายเลย เพราะว่ามันมา แปด เก้า สิบ แบบนี้เลยนะคะ ลูกหนี้จะนำหนี้มาให้คุณก็ได้นะคะ แค่คุณนะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ ฮิวใจ healer ตัวเอง ดูคำว่า Hermit กับ High Priestess หมายถึงว่าบางคนอาจจะ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะคะ เป็นคนฮิวใจคนอื่นแบบนี้ค่ะ และมันจะประสบความสำเร็จการเงินพุ่งพุ่งพุ่งมากเลยนะคะ อันนี้ บิ๊กเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ เซอร์ไพรส์ก็คือทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวเดียวกัน ไม่ดีคุณอาจจะพังทลายเลยนะคะ แล้วคุณก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นดีจากร้ายกลายเป็นดี นี่คือบิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณก็คือเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี เป็นโชคก้อนใหญ่ เป็นมหาโชค เป็นมหาทรัพย์นะคะ โชคทางด้านการเงิน การงาน ความรักเรายังไม่เจอนะทุกคน อาจจะเป็นรักเก่าๆที่เข้ามาก็ได้ค่ะ คนรักเก่ามาหาคุณก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือบิ๊กเซอร์ไพรส์ มหาบิ๊กเซอร์ไพรส์ แค่นี้ก็ดีแล้วทุกคน เพราะว่ามันเหรียญแต่ว่าคุณจงนำความรู้ของคุณออกมาใช้ให้เต็มความสามารถนะคะ อย่าท้อ อย่าลังเลนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถของคุณนะคะ ตัวคุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน แต่เราว่าคุณเก่งอยู่แล้วค่ะ คนที่มาเข้ามาฟัง random แม่หมอนี้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทุกคนนะคะ จงรับนี่มีคนนำโชคมาให้ด้วย มีคนมามอบความรักให้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นรักเก่านะคะ รักเก่าๆ ใครอยากได้รักเก่าก็เอาไปนะคะ นะคะ <laughs> ส่วนแม่หมอ แม่หมอไม่เอานะคะ รักเก่า รักเก่าอย่าไปเอานะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ เราต้องอ่านหนังสือเล่มใหม่ค่ะ หนังสือเล่มใหม่จะตื่นเต้นกว่าหนังสือเล่มเก่านะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ รับเงินอย่างเดียวค่ะ แม่หมอนี่รับเงินอย่างเดียวเลยนะคะ นะคะ ขอให้โชคดีกับเจ้าของที่เป็นเจ้าของ random นี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ นี่แม่หมอไปแล้วค่ะ อาจจะอ่านเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า ต้องแบบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มีความสุข รับทรัพย์ก้อนโตเร็วๆนี้นะคะ ขอให้ทุกคนอธิษฐานว่าจะได้รับวันไหนตั้งจิตอธิษฐาน แต่อย่ารอคอยนะคะ ยิ่งรอคอยมันจะยิ่งไม่มาหาเรา ยิ่งคาดหวัง มันก็ยิ่งจะผิดหวัง ฉะนั้นอันนี้ต้นตอของความขาดแคลนนะคะ ยิ่งรอคอย ยิ่งห่างไกล ยิ่งคาดหวัง ยิ่งผิดหวังนะคะ นี่คือต้นตอของความขาดแคลน เพราะฉะนั้นอย่ารอคอย จงทำอะไรให้สบายใจ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มันเป็นของเราอยู่แล้ว มันเป็นของฉัน ฉันได้รับ บอกว่าฉันได้รับเงิน ห้า ล้าน ฉันได้รับเงิน หก ล้าน ฉันได้รับเงิน สิบ ล้าน ทุกๆวันแบบเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาหาเองค่ะนะคะ ฉันสวย ฉันรวย ฉันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน โอเคนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ